สวัสดีครับ ผมอารัน จันจารุณีนะครับ จากโรงพยาบาลรามาธิบดีครับ วันนี้ผมจะมาขอเล่าถึงแนวทางการรักษาผู้ป่วยที่มาด้วยเรื่องของเลือดออกทางเดินอาหารส่วนล่าง หรือ Acute Lower Gastrointestinal Bleeding นะครับ โดยอ้างอิงจาก evidence ต่างๆ ที่ออกมาตาม guideline เป็น evidence-based approach นะครับ อันนี้คือ outline ที่จะพูดถึงในวันนี้นะครับ ก็จะพูดถึงหลักๆ คือ definition และ etiology clinical assessment และการ management ครับ etiology นะครับ เรื่องของนิยามหลักๆ ของการเรื่องของ lower GI bleeding เนี่ย เรายึดจากการที่มีเลือดออกในทางเดินอาหาร ตำแหน่งที่ต่ำกว่า ligament of Treitz นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย ส่วนใหญ่เราพูดถึงหลักๆ คือ colon แล้วก็ rectum เป็นหลัก ส่วนตำแหน่งที่เลือดออกตรงของ small bowel เนี่ย เราจะเรียกว่าเป็น midgut bleeding นะครับ Common etiologies เนี่ยประกอบไปด้วยเรื่องของ diverticular bleeding หรือเป็นกระเปาะลำไส้ที่มีเลือดออกนะครับ angioectasia คือเส้นเลือดที่มีการฟอร์มตัวผิดปกติขึ้นมา แล้วก็มีเลือดออกหลังจากนั้น ischemic colitis คือการที่คนไข้เนี่ยอยู่ในภาวะขาดเลือด ลำไส้บางส่วนเนี่ยก็เลยทำการมีการอักเสบเกิดขึ้นมา แล้วก็มีเลือดออกได้นะครับ รวมไปถึง neoplasm คือการเจอเนื้องอก ไม่ว่าจะเป็นเนื้องอกที่ยังไม่เป็นมะเร็ง เช่น advanced polyp หรือว่ากลัวที่เป็นมะเร็งไปแล้ว เช่น colon cancer เป็นต้น แล้วก็กลุ่มที่เป็น colitis คือเกิดจากการอักเสบทั้งรวมไปถึง IBD นะครับ แล้วก็ infection disease เช่นพวก CMV virus หรือว่าการทำ radiation ฉายแสงในคนไข้ที่เป็นมะเร็งส่วนล่าง เวลา clinical assessment อันดับที่ 1 สำคัญที่สุดคือการ resuscitation ผู้ป่วยให้อยู่ในสภาวะที่เหมาะสมนะครับ ตรวจประวัติเรื่องของ history และ physical examination ดู pattern ของการ bleed ดูปริมาณของเลือดที่ออก ดู comorbidities ว่าคนไข้เนี่ยมี risk ในแง่ของ cardiovascular risk หรือว่ามี renal disease อยู่เดิมหรือเปล่าที่เป็นข้อห้ามในการให้เลือดปริมาณมาก หรือให้น้ำปริมาณมาก แล้วก็ตรวจประวัติเรื่องของ prior GI bleeding event ตรวจเช็คยา เช่น พวกกลุ่มที่เป็น NSAID antiplatelet anticoagulant รวมไปถึงเช็ค vital sign ดูหาเรื่องของ tachycardia orthostatic hypotension เพื่อประเมินว่ามี intravascular volume depletion หรือเปล่า ตรวจ lab CBC coagulation profile แล้วก็ renal function รวมไปถึงประเมิน risk score เพื่อประเมินว่าผู้ป่วยเนี่ยมีความเสี่ยงมากหรือน้อยเพียงไหน Risk score ที่เราจะพูดถึงหลักๆ ก็จะแบ่งเป็น 2 กลุ่มหลักๆ อันที่ 1 คือการตรวจว่ามี low risk patients หรือเปล่าที่สามารถที่จะ discharge แล้วก็รักษาเป็นผู้ป่วย outpatient ได้ อันดับที่ 2 คือเป็นกลุ่มที่ประเมิน prediction ว่ามี adverse outcome มากน้อยแค่ไหน ในที่นี้นะครับเราจะพูดถึงเรื่องของ Oakland Score เป็นหลักครับ Oakland Score เนี่ยได้รับการสนับสนุนจากทั้งฝั่งของทั้งยุโรปและฝั่งอเมริการวมไปถึงฝั่งเอเชียด้วยก็ตาม ในการที่จะเอามาใช้ในการดูแลผู้ป่วย lower GI bleeding เพื่อ triage แยกว่าคนไหนเนี่ยเป็นคนไข้ที่เป็น low risk patient และสามารถรักษาเป็น outpatient ได้ เพื่อทำให้เรามี resource ในการรักษาผู้ป่วย inpatient ที่เหมาะสมและเพียงพอนะครับ variable นะครับ ในการที่จะดูใน Oakland Score เนี่ยประกอบไปด้วย 1 คือเรื่องของอายุ 2 คือเรื่องของเพศ 3 ประวัติเรื่องของ lower GI bleed admission 4 การตรวจ digital rectal examination 5 คือเรื่องของ systolic blood pressure และ 6 คือเรื่องของ hemoglobin concentration จะเห็นได้ว่าพารามิเตอร์ต่างๆเนี่ยเป็นพารามิเตอร์ที่เราตรวจได้ง่ายและทำเป็น bedside ได้นะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยมีการ external validation ของ Oakland Score อย่างกว้างขวาง โดยพบว่า score Oakland Score ที่ 8 ถึง 10 เนี่ยไม่มีคนไข้ที่ต้องไปทำ embolization หรือทำ surgery ต่อเลย จึงมั่นใจได้ว่าในตำแหน่งตรงนี้เนี่ยการที่เราให้คนไข้กลับบ้านไปโอกาสที่คนไข้จะต้องกลับมาโดยมาทำหัตถการเพิ่มเติมค่อนข้างน้อย จึงพบว่ามี sensitivity for safe discharge สูงถึง 98.4% และมี area under the curve อยู่ที่ 0.87 นะครับ ในแง่ของการจัดการเรื่องของยาครับ medical management ในกลุ่มคนไข้ที่เป็น non aspirin NSAID จะแตกต่างกับ upper GI bleeding เล็กน้อย ตรงที่การเปลี่ยนจาก NSAID เป็น selective COX-2 inhibitors นั้นเนี่ยไม่ได้ประโยชน์เพิ่มขึ้น ในกลุ่มของ antiplatelet นะครับ aspirin สำหรับ primary prevention หรือคนไข้ที่ยังไม่ได้มีโรค cardiovascular อยู่เดิม แนะนำว่าอาจจะต้องหยุดยาแอสไพรินเนื่องจากตอนนี้ขณะนี้ risk มากกว่า benefit แต่ในกระปุมกลับกันในคนไข้ที่เป็น secondary prevention แนะนำว่าให้กิน continue เรื่องของแอสไพรินกินต่อได้เลยครับ ในเรื่องของตัวยา P2Y12 inhibitors นะครับ ถ้าคนไข้ที่มี severe bleeding มากอาจจะหยุดได้เป็นชั่วคราวได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องผ่านการประเมินและการพูดคุยกันระหว่าง cardiologist คุณหมอหัวใจ และก็ gastroenterologist คุณหมอทางเดินอาหารที่ดูร่วมกันนะครับ โดยเฉพาะคนไข้ที่เพิ่งเปลี่ยน หรือว่ามีการใส่ท่อค้ำหัวใจนะครับ ไว้อยู่ภายในปีหนึ่งที่ผ่านมา รวมถึงการหยุดเองก็แนะนำไม่ให้หยุดนานเกินกว่า 5 วันนะครับ ต่อมาครับ ในส่วนของยา anticoagulants ตัววิตามิน K antagonist นะครับ โดยทั่วไปถ้าเกิดว่าคนไข้เนี่ยเป็น low risk patient เราอาจจะ continue ต่อได้ แต่ถ้าเกิดมากกว่านั้นเนี่ยเราอาจจะแนะนำให้หยุดจะมากกว่านะครับ โดยการ reversal เราจะเลือกทำในคนไข้ที่มี life threatening lower GI bleeding และมี INR ที่อยู่สูงเกิน therapeutic range โดย agent ที่เราจะใช้ก็คือตัว prothrombin complex concentration มากกว่าการที่จะใช้ตัววิตามิน K หรือกลุ่มที่เป็น FFP นะครับสำหรับการคนไข้ที่จะต้องไปทำ endoscopic hemostasis คือการไปห้ามเลือดโดยการส่องกล้องเนี่ย แนะนำให้ keep INR ที่น้อยกว่า 2.5 ครับ ตัวเรื่องของ DOAC ก็ทำในมุมที่ใกล้เคียงกัน คือถ้าเกิดเป็นคนที่เป็น low risk patient สามารถที่จะให้ต่อได้ แต่ถ้าเกิดคนไข้ที่มี risk ปกติหรือมี risk สูงเนี่ยแนะนำให้หยุดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ายายังให้ภายใน 24 ชั่วโมง แล้วคนไข้มี life threatening bleeding เราจะพิจารณาการให้ reversal agent เช่นตัว idarucizumab สำหรับตัวเรื่องของ dabigatran แล้วก็ andexanet alfa ในส่วนของยา apixaban rivaroxaban นะครับ ในการ transfusion management นะครับ เราเลือกของ restrictive strategies ในคนไข้ที่เป็น stable hemodynamics และไม่มีประวัติเรื่องของ cardiovascular risk นะครับ threshold ของ hemoglobin ที่เราจะเริ่มให้เลือดคือที่ 7 กรัม per deciliter โดยที่มี target ของ post transfusion อยู่ที่ 7-9 กรัม per deciliter นะครับ แต่ว่าคนไข้ถ้าเกิดมีประวัติ risk ของเรื่องของ cardiovascular disease แล้วนั้นเนี่ย เราอาจจะยอมเพิ่ม threshold ขึ้นมาเป็นที่ 8 คือให้เลือดเร็วขึ้น โดยที่มี target ของ post transfusion อยู่ที่ 10 กรัม per deciliter นะครับสำหรับ platelet transfusion ครับ เรา keep platelet ที่มากกว่า 30,000 นะครับ ในคนไข้ที่มี severe lower GI bleeding และในคนไข้ที่ต้องทำหัตถการอาจจะ keep สูงขึ้นไปเป็นที่ 50,000 ในเรื่องของยา antifibrinolytic เช่น tranexamic acid เนี่ย จากข้อมูลในปัจจุบันพบว่ายังไม่มี benefit ในการให้เพิ่มเติมครับ ทีนี้ครับในแง่ของ diagnostic strategy ในการเลือกว่าจะใช้วิธีไหนหา culprit bleeding ระหว่าง CT angiography และ colonoscopy นะครับ มองภาพง่ายๆว่า CT angiography เนี่ยเหมาะสำหรับคนไข้ที่มี severe ongoing bleeding หรือมี hemodynamic instability เช่นตรวจ shock index คือการเอา heart rate มาหารด้วย systolic blood pressure แล้วได้มากกว่า 1 เนี่ย แปลว่าคนไข้อาการเริ่มแย่แล้ว อันนี้เนี่ยการทำ CTA เนี่ยน่าจะทำได้เร็ว โดยที่คนไข้ไม่ต้อง prep bowel แล้วก็เมื่อหาสาเหตุเจอเนี่ย เราสามารถห้ามเลือดต่อได้ โดยการทำ embolization โดยคุณหมอ intervention radiologist นะครับ Factor ที่สัมพันธ์กับการที่จะทำ CTA และได้ผลออกมาว่าพบจุด bleeding เนี่ยคือ 1 ว่ามีเรื่องของเลือดออกภายใน 4 ชั่วโมง แล้วไปทำ CTA นะครับ หรือมี shock index ที่มากกว่า 1 อย่างที่เมื่อกี้กล่าวไปขั้นต้น มีประวัติเรื่องของการทำ bowel resection หรือ endoscopic intervention รวมไปถึงการที่ต้องได้เลือดมากกว่า 3 unit per day นะครับ แล้วก็การที่คนไข้ on antiplatelet อยู่ ส่วนในมุมกลับกันนะครับ ในมุมของ colonoscopy เหมาะสำหรับคนไข้ที่มี clinical stable มี slow bleeding เหมาะสำหรับในการที่คนไข้ที่รอการ prep bowel อย่าง adequate แล้วคือมีเวลาในการที่เราค่อยๆเตรียมลำไส้ โดยที่การส่องกล้องนี้เองก็ได้ประโยชน์คือเรามีอุปกรณ์ที่ใช้ประกอบกับการส่องกล้องในการห้ามเลือดได้เยอะแยะนะครับ แล้วก็timing ที่เหมาะสมคือทำใน 24-72 ชั่วโมง อันนี้นะครับก็จะเป็น study ในปี 2020 เพื่อที่จะดูว่าการทำ urgent colonoscopy เมื่อเทียบกับ standard colonoscopy นั้นเนี่ยไม่ได้มีความแตกต่างในแง่ของ length of stay, blood transfusion, intervention needed หรือว่ามีเรื่องของ surgery หรือ mortality นะครับ เพราะฉะนั้นแนวทางที่เหมาะสมคือเตรียมคนไข้ resuscitation ให้เรียบร้อยทำการทำ prep bowel colonoscopy ให้เรียบร้อย เพื่อให้ลำไส้ใสในการที่จะมองและหาได้อย่างชัดเจน การทำ colonoscopy คำแนะนำจาก guideline นะครับ ก็คือแนะนำให้ทำการส่องกล้องนอกจากตัว colon แล้วเองเนี่ย จะต้องทำการ intubation ให้ถึงตัว terminal ileum ด้วยนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยอาจจะทำใช้การใส่ตัว cap ใสเพื่อช่วยในการดูหลัง fold ของ colon เพื่อทำให้มองเห็นได้ชัดเจนมากขึ้น ส่วนในคนไข้ที่มีประวัติเรื่องของ diverticulosis นะครับ แล้วก็เคยเพิ่งส่องกล้องมาไม่ถึง 12 เดือน แล้วตอนนี้เลือดหยุดออกแล้วเนี่ย อาจจะไม่จำเป็นต้องทำ colonoscopy เพิ่มเติมได้ ในการ preparation ของ bowel นะครับ แนะนำให้ทำให้ polyethylene glycol 4-6 ลิตร ภายใน 3-4 ชั่วโมงนะครับ หรือว่าจะทำเป็น split dose ก็ได้หรือในกลุ่มที่เป็นทำ low volume preparation ก็อาจจะพอมีที่ใช้ได้ที่โดยใช้ตัว solution อยู่ที่ 1 ลิตรนะครับ แต่ว่าเราไม่แนะนำในการที่จะทำการทำevaluation โดยการทำ sigmoidoscopy โดยที่คนไข้ไม่ได้ preparation อันนี้เนี่ยทาง guideline ในทางทุกอันก็จะแนะนำว่าไม่ได้เหมาะสมในการทำนะครับ ในแง่ของการห้ามเลือดนะครับ ในของกลุ่มที่เป็น diverticular bleeding หรือการเรื่องที่มีเลือดออกจากกระเปาะลำไส้เนี่ย มีการใช้เทคนิคต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการฉีดร่วมกับการใช้ thermal Coagulation คือตัวจี้ความร้อนกดเข้าไปโดยตรงนะครับ หรือเป็นเทคนิคที่เราใช้กันอย่างประจำก็คือ endoscopic clipping endoscopic ligation คือรัดด้วยหนังยางคล้ายๆกับเวลาเรารัด esophageal varices หรือการทำเอา snare คือตัวรัดติ่งเนื้อเนี่ยมารัดบริเวณคอของ ตัวกระเปาะลำไส้ และสุดท้ายคือ hemostatic topical agent เช่นตัว hemostatic powder นะครับ ซึ่งจะมีฤทธิ์ในการหยุดเลือดได้เป็นชั่วคราวประมาณ 24-72 ชั่วโมง ในกลุ่มที่เป็น angioectasia ที่เราพบมาอันดับที่ 2 เนี่ย เราจะใช้ตัว argon plasma coagulation เนี่ยในการจี้ให้ตัว ablate ตัวตำแหน่งที่มีเลือดออกที่ผิวตรงนี้ออกไปนะครับ โดยนี้ก็ตอนนี้เราก็จะเดินทางมาถึงเรื่องของบทสรุปของการรักษาคนไข้ที่เป็น lower GI bleed นะครับ ขั้นที่ 1 เราก็จะประเมินเรื่องของ severity ก่อน ดูเรื่องของประวัติแล้วก็ physical examination นะครับ ถ้าคนไข้ unstable ไปรับ resuscitation ให้คนไข้อาการดีขึ้นก่อน หลังจากนั้นรีบพาคนไข้ไปทำ CTA นะครับ เมื่อทำ CTA ถ้าผลแล้วยังไม่เห็นชัดเจนเนี่ย แนะนำให้อาจจะทำ upper GI endoscopy เพื่อที่จะทำการ exclude เรื่องของ massive upper GI bleeding ไปก่อนนะครับ สุดท้ายแล้ว emergent ตัว laparotomy เนี่ย แนะนำใน ว่าเป็นการรักษาลำดับท้ายที่สุดเลย เมื่อคนไข้ fail ต่อการ endoscopy หรือ fail จากการทำ intervention radiologist แล้วเนี่ย ก็อาจจะพิจารณาทำกันในเรื่องของ surgery ก็คือ emergency laparotomy นะครับ ต่อมาในมุม <coughs> อีกมุมหนึ่งนะครับ การรักษาถ้าคนไข้เนี่ยมี hemodynamic stable แล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะประเมินด้วย risk score ก่อนว่าคนไข้เนี่ยเป็น low risk score หรือเปล่า โดยใช้ Oakland score มาจับตาม guideline ที่แนะนำเพิ่มเติมมานี้นะครับ ถ้า Oakland score น้อยกว่าหรือเท่ากับ 8 เราก็สามารถให้คนไข้รักษาเป็น outpatient ได้ แต่ถ้าเกิด score ที่ยังมากกว่านั้นเนี่ยเราก็ admit คนไข้เข้ามาเป็น inpatient ทำการ adequate preparation bowel ประมาณ 4-6 ลิตรนะครับ หลังจากนั้น go on colonoscopy ต่อ ถ้ามี diverticular bleeding เราก็ใช้การคลิปหรือว่าใช้การ band ligation หรือใช้การ thermal contact coagulation นะครับ ถ้าเป็น angioectasia เราก็ใช้ APC ในการจี้ หรือถ้าเป็นคนไข้ที่เป็น post polypectomy bleeding คือเป็นแผลจากการที่เคยตัดติ่งเนื้อมาก่อน อาจจะใช้คลิปปิดหรือว่าใช้การจี้ความร้อนเป็นต้นครับ จะเห็นได้ว่าการรักษาคนไข้ lower GI bleeding ก็มีการพัฒนาทั้งในแง่ของ scoring ในแง่ของอุปกรณ์ในการหยุดห้ามเลือด และในแง่ของ diagnostic yield ว่าการเลือกวิธีไหนในการทำให้คนไข้เราดีขึ้น แล้วก็หาจุด bleed ได้เร็วขึ้นนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็เลยอยากจะสรุปไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ